ทำพิธีขอบคุณเนาะครับพระภูมิเจ้าที่เพิ่นให้โชคครับมื้อนี้เห็นไหมครับ เพิ่นให้สองงวดแล้วงวดที่แล้วก็ได้เลขล่างหนึ่งหกครับ งวดนี้ก็ได้หกสองกับเลขนำโชคคือสามศูนย์สามมื้อนี้เลยมาทำพิธีตามที่เฮาอธิษฐานไว้เนาะครับเนาะอาจารย์คิดอ่ะครับอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปครับ ตอนนี้อ่ะลูกยิ้มเพิ่งยิ้มเพิ่งลูกมาเดี๋ยวผมมาทำพิธีเด้ออันนี้เดี๋ยวเอาใหม่หนึ่งคูสองอ่ะสองคูเนี่ยเหรียญกับมาเบิ่งน้ำเห็นบ่เนี่ยเหรียญนี่สิได้โชคได้งวดหน้านี่เนี่ยเหรียญนี่สองคูสามคูอ่ะสี่คูสี่คู่แล้วมานี่มาตัวนี้ละอ้าวอ่ะขนมมาลูกขนมมาขนมมาละอ่างั้นเหรียญมาเลยใส่
มาแต่หน้า
อืมอ่าขนมของหวานเด้อเพิ่นอยู่นี่ละเดี๋ยวทำเด้อเตรียมขนมของหวานแล้ว
เนี่ยกันเรียนทางบอกเป็นผู้ใครบอก
อ่า ดอกไม้ธูปเทียนขนมของหวานเนาะมาขอบคุณเพิ่น <coughs> น้ำเขียวน้ำแดง